สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินจะพา เพื่อนๆมาดูวิธีการ ขยายพันธุ์บอนของยายพินนะจ๊ะ จะอวดทีละต้นนะ ทั้งหยอดเดี๋ยวชนกล้องยายล้มมาตรงนี้มาพีมาพีมาพีมาอยู่ใกล้ๆพี่ตรงนี้มา นอนดีๆยายทำงานก่อนนะ แว่นยายล่ะ หอมแก้มทีซิยายเหนื่อยมาทั้งวันแล้วทำงานวันนี้หอมแก้มยังหอมแก้มยายยัง เนี่ย ป๊อตทีนึงก่อนดิอ่ะ อืมโอเคแจ่มละแค่นี้ ยายเอาแว่นไว้ไหนล่ะ แว่นยายอยู่นี่ ไม่ต้องช่วยหาไม่ต้องช่วยหา สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ยายพินจะมาแนะนำนะจ๊ะอีนี้คือน้ำละลายสันอ้าอย่ามากินน้ำฉัน อย่ามากินน้ำฉัน อันนี้คือหินภูหินภูเขาไฟที่ยายพินล้างแล้วนะจ๊ะล้างสะอาดแล้วนะจ๊ะ และอันนี้คือน้ำยาเร่งรากนะจ๊ะ น้ำยาเร่งรากจ้ะ อันนี้คือบอนที่ยายพินผ่าแล้วแล้วแช่น้ำยาเร่งรากมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะจ๊ะ ทองยอดทำไมทองยอดทำของยายอย่างนี้จ้ะ อันนี้ก็น้ำล้างสันส้มจ้ะ น้ำล้างสันส้มล้างกระยุกกระหยิ่งกระยุกกระหยุ่ยแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ล้างให้สะอาดนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็นี่เทน้ำทิ้งจ้ะ เทน้ำทิ้งแล้วทิ้งไว้สักครู่นะจ๊ะ อันนี้ยายพินจะพามาคุยเรื่องบอนจ้ะ นั่งนั่งลงนั่งลงนั่งข้างๆหนุนตักหนุนขายายดีๆหนุนขายายดีๆเนี่ยดูดูขนุนหนุนดูดีหนุนดีๆโอ้โห เห็นไหม หนุนดีๆพ่อกับแม่กลับจากทำงานแล้วอ่ะ เดี๋ยวใครดูนะความโบราณเขาบอก อะไรเอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอมซื้อขนมให้หมากินเนี่ยพอพ่อแม่เขามาดูเนี่ยไปปุ๊ด ขึ้นรถ พอดูพอพ่อเขามานะ ชนกล้องยายล้ม หยุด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  พ่อแม่เขามาไม่รู้จักยายแล้วแค่นี้แหละมาอันนี้ยายพินจะพามารู้จักบอนเนาะอันนี้หลวงปู่แหวนจ้ะ นี่คือหลวงปู่แหวนนะจ๊ะใบไปไหนอีกล่ะทองหยอดเอาใบของยายไปเล่นไหนหมดล่ะ ไม่ได้อยู่ อันนี้คือหลวงปู่แหวนนะนี่ยายพินแคะออกมาแค่หน่อยเดียวนะจ๊ะหลวงปู่แหวนเนี่ย แคะเอาแต่หน่อออกจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยวเขายุบไงยายพินเอาแค่หน่อยเดียวนะจ๊ะเวลาเราทำบอนแล้วเราเอาเหลือใบไว้ให้น้อยที่สุดจ้ะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไอ้นี่ แล้วทีนี้อีกชื่อนึงทีนี้ผ่าไปแล้ว โอ้ยหักเลยใบหักเลย
ไอ้นี่เหรอ
สิริมงคล
สิริมงคลอืม
นี่จ้ะสิริมงคลเดี๋ยวตัดใบทิ้งเลยจ้ะ
สวย
เพราะว่าถ้าเราเหลือใบไว้เยอะแล้วเดี๋ยวเขาคายน้ำแล้วจะไม่ดีจ้ะเห็นไหม สวยจริงนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า และอันนั้นผ่าไปแล้วเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้รัตนสิน อันนี้ อันนี้ไม่มีชื่อนะจ๊ะอันนี้เป็นลูกไม้จ้ะ อันนี้ลูกไม้ลุงจำเนียนสวยมากเลยลุงจำเนียนบอกว่า พี่เนยลุงให้เนี่ยจอมันสวยมาก ต้นนี้สวยมากลุงให้เอาไปไว้ทำทุนทำมาหากินเนี่ยลุงเรียนให้มา สามเดือนแล้วดูเนี่ยยายพินเลี้ยงมาสามเดือนเนี่ยหัวแล้วหัวเป็นหัวหมวกกันน็อกเลยนะเขายังไม่ค่อยมีเขี้ยวจ้ะเดี๋ยวเก็บไปก่อน และอันนี้ที่ยายพินจะมาอวดโอ้ยแว่นแว่นขามันหักเนาะขาแว่นมันหัก วันนั้นยายพินทำหล่นแล้วเหยียบ อันนี้คืออะไรอันนี้คือนางไอ้นี่นางกากนาศูนย์เนี่ยเห็นไหม ถ้ายายพินไปขายต้นเนี้ยยายพินซื้อมาราคาสองพันห้านะ แล้วยายพินแยกหน่อไว้ถ้าไปขายให้ใครเขาพันหนึ่งไม่มีใครซื้อหรอกจ้ะอันนี้ชื่อนางกากนาศูนย์เขาสวยมาก อันนี้ยายพินปล่อยเขาอดอยากจ้ะ บอนนะถ้าเราปล่อยเขาอดอยากอดน้ำอดอาหารนำไว้ไว้ในที่แล้งเนี่ยเห็นไหมเขี้ยวมาเพียบเลย อันนี้ยายพินแยกหน่อมาเมื่อสี่เดือนสามสี่เดือนที่แล้วเนี่ยทำคลิปอยู่สามเดือนที่แล้วเนี่ย บอนแยกหน่อเขาจะมีหัวไวจ้ะเราตัดรากทิ้งไปเลยจ้ะมีเยอะจัดก็ไม่ดีจ้ะ วิธีการของยายพินทำยังไงเนี่ยเอาน้ำยาเร่งรากใส่ไว้อย่างนี้ก่อน เมื่อก่อนยายพินผ่ารวมหมดเลยจ้ะชื่ออะไรชื่ออะไรก็ใส่กระบะเดียวกันหมดเลยแล้วตอนนี้ เวลาขายมันขายยากจ้ะ ยายพินก็เลยมาลองวิธีใหม่เนาะทำแบบนี้เนาะ เขียนชื่อก่อนนะ นางกากนาศูนย์
อืมอืมอืม
เขียนอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยใส่ไว้ทีนี้เราให้แห้งก่อน วิธีการขายบอนช่วงนี้บอนราคาถูกมากจ้ะ ถ้าเราไปขายอย่างเงี้ยพันหนึ่งก็ไม่มีใครซื้อเราจ้ะทั้งที่เราซื้อมาตั้งสองพันนะ แค่เคี่ยวเลยจ้ะ แค่เคี่ยวแบบนี้ประมาณสัก สองอาทิตย์เนี่ยเขาก็เป็นต้นแล้วจ้ะ ช่วงนี้ยายพินจะแค่เคี่ยวอย่างเดียวเลยเพราะบอนมีหัวอยู่ แค่สักห้าเขี้ยวก็พอละสอง ถ้าอย่างเงี้ยประมาณสองอาทิตย์เราก็เห็นต้นแล้วจ้ะ เราไม่ต้องรีบมากสาม อุ๊ยล่วง สี่ เอ้ยโอ้โห อ่ะ หกชิ้นได้หกชิ้นพอละอันนี้แช่น้ำยาไว้ ถามว่าพอแห้งแล้วอย่างนี้นะแช่ไว้อย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมงจ้ะแช่น้ำยาเร่งรากไว้ครึ่งชั่วโมงจ้ะ อันนี้อันนี้ยายพินได้แล้วนะครึ่งชั่วโมงนะแป๊บนึง อันนี้รัตนสิน รัตนสินพอย้ายครึ่งชั่วโมงปุ๊บนี่เลย ยายพินผ่าใหญ่มาก ผ่าใหญ่มากโอกาสเน่ามีน้อยจ้ะ ไอ้นี้เราเรียงไว้อันนี้คุณหญิง เราก็เรียงแบบนี้เลยจ้ะเนี่ยเห็นไหม พยายามให้ด้านเปลือกลงอะจ้ะ แค่นี้จบละแล้วก็ฝาครอบปิด ฝาครอบอยู่ไหนก็ไม่รู้ยายพินก็ยังมองไม่เห็นฝาครอบเลยแล้วตอนนี้ถามว่าทำไมแค่นี้ก็ต้องเอามาทำคลิปให้ดูไม่ใช่หรอกจ้ะ ช่วงนี้บอนมันราคาถูกมากถ้าเราไปขายเป็นต้นนะเราขายไม่ได้หรอกจ้ะไม่มีใครซื้อของเราแน่ เนี่ยอย่างเงี้ยน่ะ ท้าจันทชนเนี่ย สวยๆอย่างเงี้ยถ้าเราขายพันหนึ่งก็ไม่ได้ทั้งที่ตอนที่เราซื้อมาต้นหนึ่งอะเป็นพันจ้ะ ถ้าเราอยากได้เงินพันคือเราทำยังไงรู้ป่ะเนี่ย มาแคะหน่อขายเลยจ้ะ แคะหน่อแบบเนี้ย หนึ่งเดือนน่ะไม่ถึงหนึ่งประมาณหนึ่งเดือนเราก็ได้ขายแล้วเนี่ย หนึ่งเดือนเขาแตกใบขึ้นมาเราก็ขายได้แล้วหน่อละสองร้อยสองร้อยแต่ถ้าเกิดเราขายยกหัวอย่างเงี้ยหนึ่งพันขายไม่ได้แน่จ้ะ ถึงบอกว่าแฟนคลับเจพินนะคนที่ไม่มีอะไรทำตอนนี้น่าหาทำนะจ๊ะ ได้ไปกี่ชิ้นแล้วล่ะหกชิ้นเจ็ดชิ้นละ เห็นไหมตายังไม่หมดเลย เราไม่ต้องไปผ่าหมดหัวจ้ะเราแค่เอาแต่ลูกตาเนี่ย เห็นไหมเนี่ยลูกตายังอยู่เยอะอยู่เลย เห็นไหม แล้วจอมอะจอมก็เหลือรากไว้อย่างเงี้ย ยากยาวไปตัดทิ้งเลยจ้ะ ตัดใบทิ้งอีก ต้องเหลือไว้มากละแค่นี้พอ อีกสามเดือนเราก็มาแคะใหม่ได้อีก แล้วอันนี้ชื่ออะไรอันนี้ชื่อสีมหาโพธิ์จ้ะสวยๆแบบเนี้ย เห็นไหมจ๊ะ ถึงบอกว่าบอลน่ะน่าทำไปอย่างอื่นอันนี้ยอดมงกุฎจ้ะ หลวงราชเสน่หาหลวงปู่แหวน อันนี้ยอดมงกุฎ บอนยอดมงกุฎอะเป็นบอนที่ออกดอกง่ายนะจ๊ะ แต่ยายพินก็ไม่ได้รอดอกหรอกเพราะว่าอะไรล่ะ ถ้ารอดอกก็เผื่อเราจะเพาะขายก็เผื่อจะจะผสมเผื่อจะเพาะขายได้ห้าหกเดือนนะเผื่อเราจะได้ตังค์นะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา เราผ่าอย่างเงี้ยสองเดือนเราก็ได้ตังค์แล้วจ้ะสองเดือนสามเดือนเนี่ยเราได้ตังค์แน่นอนจ้ะ บางคนบอกว่ายายพินแกเพ้อเจ้อแกหลอกให้เด็กๆเข้ามาดูเป็นแมงแมงเม่าบินเข้ากองไกวไม่ใช่นะจ๊ะ ถามว่า ไวไหมเผื่อจะได้ขายเนี่ยถ้าผ่าอย่างเงี้ยเต็มที่เลยไม่ถึงสามเดือนจะได้ขาย ไหนรัตนสินนี่รัตนสินเดี๋ยวหลง ไอ้นี่ยอดมงกุฎเดี๋ยวเขียนชื่อก่อน นี่ยอดมงกุฎ ถ้าแบบนี้เรายังไม่ผ่านะเราเอาไปปลูกนะเขาก็มีดอกเลยนะเนี่ย ถ้าหัวแบบนี้เขามีสามารถมีดอกได้เลยจ้ะเราวางให้หัวแห้งเลยนะวางไว้ให้หัวแห้งอะเริ่มคันยายพินไม่ได้ทานั่นก่อนไม่ได้ผ่ามานาน มือคันแต่ว่ายายพินไม่รอดอกหรอกเพราะยายพินมีเยอะ ปึ๊บหย่อนไปในนี้เลย เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำยาเร่งรากใส่ใหม่ ไปไหนลูกนี้ ฝีมือระดับยายพินแล้วรอดเป็นร้อยเน่าเป็นพันนับไม่ทันเป็นกอง ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นจ้ะเชื่อยายพิน พรสวรรค์ที่มีไม่เท่าพรแสวงแล้วจ้ะพรแสวงจะทำให้เรามีมานะจ้ะ หั่นไปเลย ไหนรอดก็รอดไหนไม่รอดก็เน่าจ้ะ ไปไหนล่ะ หายไปไหนล่ะจุกกระดุย เอ๊ะยายพินวันนี้ทำไมผ่าบอนคันมือไม่มีปูนแดงเลยนะถ้าสูตรนี้ไม่ต้องใช้ปูนแดงนะจ๊ะ เดี๋ยวฝามันหาไม่เจอยายพินเอาไปไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ ถ้าไม่มีฝาใช้แบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าถามว่าต้องเจาะรูไหม ต้องเจาะรูระบายอากาศไหมยายพินเจาะรูไหมไม่ต้องเจาะนะจ๊ะแบบเนี้ย เพื่อนๆไม่ต้องคิดมากนะจ๊ะถ้าขายห้าร้อยไม่ได้ขายห้าห้าห้าพันหนึ่งไม่ได้หนึ่งพันไม่ได้นี่จ้ะมาหั่นเลยจ้ะแบบเนี้ย แค่นี้พอแล้วจ้ะ ไว้แค่อย่างนี้แหละแล้วก็ไปตั้งไว้ในร่มปึ๊บไว้อย่างนี้ อย่างที่ยายพินทำเนี่ยจ้ะแค่นี้แหละจ้ะ อีกสองเดือนเราก็มีเงินใช้แล้วจ้ะ แต่ถ้าเกิดเราตัดสินใจขายถูกๆในวันนี้ วันนี้เราขายเราขายราคาเท่านี้เขาไม่ซื้อของเราแล้วเราไปขายราคาแพงๆไม่มีคนซื้อของเราอีก เราจะทำยังไงทำอย่างที่ยายพินทำเนี่ยจ้ะทำแบบโง่ๆนี่แหละอย่างที่ยายพินบอกก็รอดเป็นร้อยเน่าเป็นพันนับไม่ทันเป็นกองอะจ้ะ เห็นไหม เอ๊แต่ที่แน่ๆยายพินผ่าบอนคันวันนี้เป็นไรเนี่ย ออกสื่อหน่อยเดียวแล้วทำเป็น โอ้อันนี้มันเยอะไปอันนี้เยอะเยอะเดี๋ยวใส่กระป๋องใหม่ อันนี้เยอะไป แค่แบบเนี้ยปึ้งรัตนสิน และอีกเจ็ดวันยายพินจะมาอัปเดตให้ดูนะว่ารอดหรือเน่า เรียบร้อยละ นี่นางกากนาโสนเทน้ำยาไว้ในนี้เสียดาย ได้กี่ชิ้นห้าหกชิ้นปุ๊บ ถ้ามีเยอะๆถ้ามีหลายๆชิ้นเราต้องล้างน้ำก๊อกก่อนนะผ่านน้ำก๊อกก่อน ถ้ายางติดเยอะๆเนี่ยจะทำให้เน่าจ้ะ ก็สำคัญคือว่าเราต้องเอาไอ้เนี่ยน้ำให้สะอาดนะจ้ะ ถ้ามีหลายๆชิ้นอย่างเงี้ยเราต้องเอาไปล้างน้ำผ่านก๊อกก่อนแล้วถึงมาล้างน้ำสันส้มจ้ะ อันนี้มีค่อยหน่อยเดียวล้างน้ำสันส้มจุ๊ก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  แค่นี้ใช้ได้แล้วสำหรับยายพินไม่มีอะไรมากมายจ้ะ รถมาส่งของเลยละ ซื้อทุกวันยายพินก็ซื้อทุกวันซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น
พัสดุครับ
ใครครับ
คุณบุญเรือน
ไว้ตรงนี้เลยจ่ายตังค์ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
วางไว้เลยจ้า
ถัดลงไปก็จะเป็นหมู่สามใช่ไหมครับ
หมู่สามไปตรงนี้จ้ะไปฝั่งนี้เลยเนี่ย
อ๋อหมู่สามเลยเนาะ
จ้ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ แค่นี้เสร็จแล้ว สำหรับยายพิน เรียบร้อยสำหรับคนอื่นทำมันอาจจะยากนะแต่ยายพินทำไม่ยากจ้ะยายพินทำง่ายๆจ้ะ อันนี้น้ำละลายสันส้มนะ สันส้มหน้าตาเป็นยังไง เมื่อก่อนยายพินใช้ปูนแดงนะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วเปลี่ยนสูตรมาใช้สันส้มเนี่ย สันส้มแบบนี้เอามาละลายน้ำใช้จ้ะ แค่นี้ อันนี้ชื่ออะไรล่ะเนี่ยลืมชื่อซะแล้ว โอ้โหหล่นหล่นหล่น อันนี้ต้นเล็กอะไรนะเนี่ย เดี๋ยวยายพินขอชื่อก่อนนะ อ๋อ สีมหาโพธิ์ สีมหาโพธิ์ อันนี้มาทดลองกันแบบใหม่นะ เมื่อก่อนนี้ยายพินใช้แต่ปูนแดงเนาะ ลองแบบนี้ดูกันจ้ะ เขาบอกว่าไส้กลางเนี่ย ไส้กลางแบบเนี้ย ใส่ไปอ่ะก็เขาก็ทำให้เขาขึ้นนะ แต่นี่ยายพินไม่ได้ล้างน้ำไว้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นเชื้อรา เออ ว่าจะเอายาเชื้อราฉีดลืมเลยเขาต้องมียากันเชื้อราฉีดด้วย แค่นี้เรียบร้อยแล้วมา ยายพินก็ถึงบอกไง ทำแบบ ยังไงล่ะ ถ้าเรารีบไปร้อนไปอ่ะ เราอยากขายไวอ่ะ เราไปขายถูกๆก็เราก็ขาดทุนนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดเราค่อยๆทำค่อยๆนั่นไปอ่ะ เราก็จะอยู่ได้ อันนี้เช้าตันจะทน เริ่มป้ายละสวยด้วย ก่อนนะแป๊บนะ มีแฟนคลับหลายๆคนทักมาหายายพินว่าจะทำยังไงอยากขาย เพราะว่าเมื่อวานยายพินก็ไลฟ์ไลฟ์สดให้ดูแล้วนะ การไลฟ์สดแบบนั้นน่ะ ถ้าหน้า เฟซบุ๊ก ก็เราจะขายจะได้เงินเลยจ้ะ อินดี้บอลโบราณ ยังไงยายพินก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะ ที่ยายพินผ่าขึ้นมาเนี่ย ผ่าแล้วก็แยกขึ้นมาเนี่ย ขายแพงๆต้นละเป็นพันไม่ได้ต้นละเป็นหลายๆร้อยไม่ได้ยายพินก็ผ่า ผ่าแล้วก็มาใส่กระป๋องไว้อย่างเงี้ยแล้วก็เอามาขายอย่างเงี้ย ต้นละร้อยสองร้อยก็ยังดีก็ยังได้เป็นเงินจ้ะ นะจ๊ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆจ้ะที่ติดตามรับชมยายพินมานะจ๊ะสวัสดีจ้ะ